หลบฝนก่อน ตากฝนเดี๋ยวไม่สบายขอความแรกพบ เจอ แต่เธอคนนี้ แค่มีเธอก็ทำให้ฉันอบอุ่นหัวใจ มันอยากจะดึงเธอมากอดไว้ไม่ให้ไกลก็เพราะเธอคือคนโปรดคนเดียวที่รัก เก็บความลับนี้ซ่อนไว้ให้ลึกเพียงใดแต่รักยังล้นใจ จะให้ ปล่อย เธอไปคงเสียใจ หากวันนี้ฉันยังไม่ใช่คนโปรดแค่ได้รักเธอก็ดีแค่ไหน
นี่ที่น้าติดบ่อนเอาไว้อะฉันจ่ายให้หมดแล้วนะ
มึงเอาไอโบทำเมียไหมล่ะ ก็หนี้ที่มึงใช้แทนกูอ่ะก็ถือว่าเป็นค่าสินสอดไปไง
สวัสดีค่ะ ดิฉันโบนิตาเพียรสกุลปีสองคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ
วิ่งขึ้นรถคนอื่นแบบนี้ คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีเหรอคะ ขอคำตอบที่น่าฟังหน่อยนะเบฟ
หนูขอติดรถไปลงที่หน้ามหาลัยได้ไหมคะ
ฉันถามอะไรเธออย่างหนึ่งสิ ทำไมเธอถึงไม่อยากกลับบ้าน
ไม่ใช่ว่าหนูไม่อยากกลับค่ะ หนูแค่กลับไม่ได้ คุณยิ้มอะไรคะ มานี่ เราออกไปจากตรงนี้กันเถอะค่ะ คุณควีนคะ หนูไม่เล่น หนูไม่อนุญาตค่ะ
ฉันพูดจริง
หนูก็พูดจริงเหมือนกันค่ะ
เธอขัดใจฉัน
หนูขัดใจคุณได้มากกว่านี้อีกค่ะ
แม่งอยู่ไหนวะ
มึงก็หาดูดีๆสิวะ
จะไปไหน
คุณไม่ฟังหนูเลย หนูนึกว่าคุณจะแตกต่าง จะดีกว่าคนอื่น แต่สุดท้าย คุณก็ไม่ได้ต่างอะไรจากคนพวกนั้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดูนี้สิ อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้
เฮ้ย เฮ้ย มึงมาทำอะไร
พวกกูมาเที่ยว
อืม ใครส่งมึงมา
ไอ้เหี้ยพวกกูบอกว่ามาเที่ยว
มีปัญญาก็ไปซื้อใหม่ ส่วนอันเนี้ยกูขอ เฮ้ย ถอยไป กลับไปบอกเจ้านายมึงด้วยนะ มึงอย่ามาเสือกกับเจ้านายกูอีก ไป
โถ่เว้ย พวกมึงทำงานกันยังไงวะ
ขอโทษครับนาย
แล้วได้รูปมาไหม
โทรศัพท์อยู่กับพวกมันครับ รูปอยู่ในเครื่องหมดเลยครับ
กองทัพ ถ้าแกจะเอาชนะมันให้ได้ แกต้องฉลาดกว่ามัน
ตอนนี้ผมรู้จุดอ่อนของมันแล้วครับ แล้วก็รู้ด้วยว่า จะต้องเอามาใช้ประโยชน์ยังไง
โบ ปากแกไปเลอะอะไรมา ใครทำฉันจะไปจัดการ
ไม่เป็นไร ฉันจัดการไปแล้ว
ไม่ได้นะเว้ย ที่นี่มันมีกฎ ฉันจะเคลียร์ให้ พี่เฟิร์นต้องได้รู้เรื่องนี้
มิ้น ไม่ต้อง ฉันโอเค ฉันไม่อยากมันเป็นเรื่องใหญ่ ฉันพูดจริงๆ คุณไม่ฟังหนูเลย หนูนึกว่าคุณจะแตกต่าง จะดีกว่าคนอื่น แต่สุดท้าย คุณก็ไม่ได้ต่างอะไรจากคนพวกนั้นเลย
ควีนไม่เป็นไรใช่ไหม จัดการทุกอย่างเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยค่ะพี่คิง
กองทัพมาเริ่มเดินเกมของมันแล้ว หลังจากนี้เราต้องระวังตัวให้มากขึ้น
เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาใหญ่ค่ะ ควีนจัดการได้ทุกอย่าง
พี่รู้ว่าควีนจัดการได้ แต่กองทัพมันไม่หยุดแค่นั้นแน่
ควีนรู้ค่ะ แต่เกมนี้มีผู้ชนะได้แค่คนเดียว
คนพวกนั้นบอกว่าหนูเป็นจุดอ่อนของคุณ หนูไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร
ควีนคิดอะไรอยู่
เปล่าค่ะ
อืม พรุ่งนี้ในที่ประชุม ทีมบอร์ดต้องถามความคืบหน้าเกี่ยวกับทำเลที่สร้างโครงการใหม่แน่ๆ
ควีนจะไม่ใช้พื้นที่ตรงนั้นค่ะ ควีนจะยื่นข้อเสนอใหม่
อืม อันนี้พี่เห็นด้วย เรายังมีทำเลอีกหลายที่ที่สามารถสร้างโครงการใหม่ของเราได้ ควีนพร้อมแล้วใช่ไหม
ค่ะ ควีนเตรียมพร้อมทุกอย่างสำหรับการประชุมพรุ่งนี้แล้วค่ะ
พี่มีอะไร
มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงวะ วันๆแดกแต่เหล้า งานการก็ไม่ทำ นี่ กูให้มึงมาทำงานนะ ไม่ได้ให้มึงมานั่งทำตัวโง่ๆอย่างเงี้ย กูว่ากูเคยเตือนมึงแล้วนะ เรื่องลูกอีบัวเนี่ย ถ้ามึงฟังกูแต่ทีแรก ป่าเนี่ยมึงอะได้มันมาทำเป็นเมียแล้ว ผู้หญิงพันนั้นอะ มันเห็นแก่เงินไหม เหมือนแม่มันอะ <laughs> นี่ ผู้หญิงซ้ำซ้อนอย่างนั้นอะ มึงคิดว่ามึงจะเป็นผัวคนที่เท่าไหร่ของมันวะ
มึงไม่ต้องมาเสือกเรื่องของกู
เออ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 กูรู้แล้ว กูแย่มึงเล่นนะ
กูขอเตือนมึงไว้นะ มึงอย่าพูดถึงโบแบบนี้อีก ไม่อย่างนั้นนะต่อไปได้เข้ากระโหลกมึงแน่
เออกูรู้แล้วนะ กูแกล้งมึงเล่นเฉยๆนะ ขอปืนกูคืนเถอะ นะ นะ นี่ ได้เจอกูแน่เข้ม
วาระการประชุมในวันนี้ ดิฉันจะขอพูดถึงเรื่องพื้นที่ทำเลสำหรับโครงการใหม่ค่ะ ดิฉันจะขอเสนอทำเลใหม่ แทนพื้นที่เดิมบริเวณตรงชุมชนแออัดดิฉันคิดว่าพื้นที่ตรงนั้น ยังไม่เหมาะสมสำหรับการสร้างโครงการใหม่ของเราในตอนนี้ค่ะ
ไม่เหมาะสมยังไงล่ะครับคุณคีรพัฒน์ พื้นที่ตรงนั้นเลยอยู่ใจกลางเมือง แถมการคมนาคมก็สะดวก แล้วเราจะเสี่ยงหาทำเลใหม่ไปทำไม ในเมื่อเรามีของดีอยู่ในมือแล้วน่ะ
เรื่องเวลาครับคุณทรงพล ผมว่ามันยังไม่เหมาะสม รวมถึงปัญหาที่จะตามมาภายหลังมันจะทำให้กระบวนการที่เราคิดเอาไว้เนี่ยล่าช้า
ซึ่งสิ่งที่จะทำให้กระบวนการล่าช้าก็คือการเจรจากับชาวบ้านในการขอพื้นที่คืน
ไม่เห็นจะยากเลยนี่ครับ ก็ใช้กฎหมายจัดการและย้ายออกไปสิ
คุณทรงพลคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็ใช่นะสิครับ สร้างเรื่องเล็กๆน้อยๆในการย้ายชาวบ้าน ก็แค่นั้นเองไม่ใช่
จากข้อมูลที่ดิฉันมี ชุมชนนี้มีพื้นที่ทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ไร่ มีประชากรอาศัยอยู่กว่า หนึ่งพันแปดร้อย ครัวเรือน มากกว่า แปดพัน คน สิ่งที่ยากที่สุดในการเจรจาครั้งนี้คือความผูกพันของชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ ถ้าบอกว่าจะใช้กฎหมายในการจัดการดิฉันคิดว่าไม่มีทางที่จะย้ายชาวบ้านออกจากพื้นที่ได้ภายใน หนึ่งถึงสอง ปี
แต่พื้นที่ตรงนั้นน่ะมันมีความเหมาะสมนะครับคุณคีรพัฒน์พื้นที่กว้างเหมาะกับโครงการ และตรงจุดนั้นน่ะก็เป็นพื้นที่ที่ควรจะถูกพัฒนาเพราะมันอยู่ใจกลางเมือง มันควรจะถูกทำให้มีความศิวิไลซ์เทียบเท่ากับพื้นที่ที่อยู่รอบๆ ไม่ใช่ปล่อยเป็นจุดบอดแบบนั้น ผมยังยืนยันนะครับ ว่าเราใช้กฎหมายจัดการกับเรื่องนี้ได้
กฎหมายมันมีขอบเขตของมันนะครับ และคนที่ใช้กฎหมายก็ควรจะมีขอบเขตเช่นกัน ถ้าเกิดชาวบ้านเขาไม่ยินยอม เกิดการประท้วงขึ้นมา ชื่อเสียงของบริษัทเราอาจจะเสียหายก็ได้นะครับ
อีกอย่างพื้นที่ที่ดิฉันกำลังจะนำเสนอ ก็มีความเหมาะสมไม่น้อยไปกว่ากันค่ะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งกว้าง ไม่ต้องทุบรื้อสิ่งปลูกสร้าง รวมถึงมีการคมนาคมที่สะดวก ข้อเสียเดียวคือ ไม่ได้อยู่ใจกลางเมือง
ทุกท่านมีความเห็นกันอย่างไรบ้างครับ
ผมเห็นด้วยกับคุณทรงพลนะครับ โครงการใหม่นี้เราควรสร้างพื้นที่ตรงนี้เท่านั้น ผมไม่คิดว่าเราจำเป็นต้องหาพื้นที่อื่น
ดิฉันเห็นด้วยกับคุณคีรพัฒน์ค่ะ ปัญหาใหญ่ที่สุดของพื้นที่บริเวณนั้น คือผู้อยู่อาศัยในชุมชน การแก้ปัญหาต้องซับซ้อนแน่นอน การขึ้นโครงการใหม่ก็ต้องล่าช้าไปด้วย
งั้นเรามาเปิดโหวตกันดีไหมครับ ในการประชุมครั้งหน้า
หรือจะเป็นวันนี้เลยดีไหมคะ ดิฉันเตรียมข้อมูลทุกอย่างมาพร้อมแล้ว
จะใจร้อนไปถึงไหนคุณคีรพัฒน์ ให้เวลาบอร์ดก็ได้ไปหาข้อมูลในการตัดสินใจหน่อยสิครับ ครั้งหน้าเราค่อยมาโหวตก็ได้
ถ้าเป็นอย่างนั้นดิฉันก็ไม่มีปัญหาค่ะ ดิฉันขอจบการประชุมเพียงเท่านี้